สวัสดีครับผมพี่น้องพบกับแม็คเตือนชวนกินครับ มื้อนี้แม็คชวนพี่น้องมากินหนึ่งบักหอยแมลงภู่ครับผมพี่น้องนี่ครับ นี่หอยแมลงภู่ หนึ่งกับน้ำจิ้ม นี่ครับ พริกแดงๆแต่ว่าพริกอันนี้มันบ่เผ็ดหรอกครับ บ่หลายใหญ่ห้าง กินเลยครับ หนึ่งแบบ บ่ต้องให้มัน แห้งหลายเดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวขอแนวใส่เปียกมาไว้ทั้งปี ใส่กับน้ำจิ้มขิงใส่ขิงพร้อมเด้อครับน้ำจิ้มผมสูตรผมใส่ขิงพร้อม มาเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวซิมก่อนหัวหนึ่ง อันนี้เหนียวมันเหนียวเอาออกเนี่ยเด้อครับ ตอนหนึ่งก็ใส่โหระพาไป น้ำครับกำหนึ่งอันที่บ่ใส่ก็เอามาว่าง อืม สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง เนี่ยอยู่ที่น้ำจิ้มครับ หอยมันมีความรสชาติหวาน ของมันอยู่แล้ว ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับนี่ หอยแมลงภู่ อืมอืม เอาขี้เงียมันออกจักหน่อย มาแมงวัน ได้กินอาหารทะเลบ่ได้ ดังดีดี อืม แก้มโหระพาจักหน่อยครับ บ่มีบักแตงครับผมพี่น้อง คันมีบักแตงนี่ได้การเลยเข้ากันแท้ มาละหน่อยสามยอดผมปลูกไว้ ได้มาเท่านี้แหละครับ ปลูกไว้ข้างหลังบ้าน ไอ้พวกที่เพิ่งเกิดก็หน้าฝนเนาะครับมันก็หัวก็เกิด พวกที่เกิดมาก่อนก็ได้กินหน่วยแล้วครับ อืม ตัวนี้บักใหญ่เลยครับ เป็นเมนู กับแกล้มนะครับนี่ เมนูกินเล่น อืม เอาปากมันออกก่อน โอ้ น้ำจิ้มได้การเผ็ดขนาด หน่วยหน่อยบ่ต้องเอาขนมันออกอืม กินมาด้วย อืม มาแล้วครับผมพี่น้อง แมงวัน ดังดีขนาดเลย นี่ตัวใหญ่เลยครับ เอาแมงภูบ้านเฮานี่แหละ กะเสียบคือกัน อืม อืม เปียกซ้ำนี่ได้เต็มแบบนี้ถือว่าบ่ตัวน้อยเด้อครับ แต่ว่าแจ่วได้การขนาดครับ ปาด เริ่มมีรสเผ็ดขึ้นมาแล้วแก้วที่นี่ โอ้ยหัวนี่คืออันนั้นแท้ อืม หมูเนื้อพี่น้องบัดที่นี่ ผมสิแกะใส่ในอันนี้ล่ะ แกะใส่ในกาบมันสดเอาครับบัดนี้ แกะก่อนแป๊บนึงครับ สองหน่วย แกะออก สามหน่วย นี่แหละครับซ่อนเอาซ่อนเอานี่เป็นซ่อนเลยครับสดเอาบัดนี้ อืม อืมเป็นบวงแท่นเลยครับโอ้ยแมงวัน มาเด้อครับเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม เผ็ด อืม แกะไม่ครับ <coughs> เอาเอาตัวนี่แหละเป็นส่วนเลย วางไปก่อน โอ้มาแล้วตัวป่วน อืม ใส่ไปสามตัวเลยครับพี่น้อง เต็มบ่วง ส่งใส่น้ำจิ้มจักหน่อย น้ำจิ้มผมตำเองครับ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่บักนาวใส่น้ำปลาสามอย่างครับ ใส่ขิง ตำใส่ขิงน้ำครับ แป้งนอกนี่ เอาเปียกหอยสดเอาเลยครับผมพี่น้องแซ่บๆครับผม โอ้แห้งสดแห้งเผ็ดครับพี่น้อง อุ้ยตอนพริกหน่อย แกะลงไปเลย ใส่กับน้ำจิ้มไปเลย หนึ่งเราแกะคือสีเสียบเอามาย่ำเนี่ย แกะเรามาย่ำก็คือสี เสียบอยู่ครับ ความเผ็ดเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง คุยกับน้ำจิ้มเลยครับ อืม กินที่ละสองกันตัวใหญ่ ตัวน้อยก็ใส่ที่ละสามครับ ขนหลอกจังหน่อยครับมันเหนียวหมองขนมัน ใส่โหระพาเข้าไปเผ็ดเติมกันอีก อาหารทะเลต้องกินกับน้ำจิ้มแบบซีฟู้ด รสจัดจ้านครับนี่จังสุดยอด ตำเองด้วยครับนี่ บ่ได้ปั่นครับ โอ้ย บ่แม่นแต่คนมักแมงวันก็มักคือกันครับพี่น้อง <coughs> เอาเหมือนเลยทีเดียว โอ้ ตัวนี้คือตัวใหญ่แท้ มาเด้อครับเด้อ ถือเลขถือเบอร์กันมาเนาะครับพี่น้อง วันนี้เป็นส่วน ที่นี่ ใส่คำแซ่บๆเลยครับ อืม อืม จัดคำแซ่บๆส่งท้ายพี่น้องทุกคนที่เขามารับชมคลิปนี้ครับ คำใหญ่ๆเลย อืมร่วมหมักหอยครับพี่น้องนี่ เบิดไปนี่ สุดเอาบุกพริกน้ำจักหน่อยเนี่ย นี่ครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมคลิปนี้ครับผมมาแซ่บๆน้ำกันครับผม อืม หยอดของเราผ้าแก็บ โอ้ โอ้ แมงมันกะหลาย สุดยอดเลยครับหนึ่งบักหอยแมงภู่น้ำจิ้มสุดยอดครับผมพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้แม็คเตือนชวนกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม็คกันได้ครับเด้อคลิปหน้าแม็คเสียยังกินข้อติดตามครับผมมื้อนี้ขอตัวจบคลิปหนึ่งบักหอยแมงภู่ไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามขอบคุณครับผม